สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องอิงฟ้านะคะ วันนี้ก็จะมาท่องศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือท่องไอของไอติมไปแล้วครั้งแรก แล้วก็ท่องของผ้าคลุมดาบพิฆาตอสูรไปแล้วครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็เหลือเจาะหู นี่คือสามอย่างในพร้อมเดียวกัน แต่ว่าเอาวันนี้ก็ทำทั้งสามอย่างเลยนะ ไม่ใช่ วันนี้กินไอติม พรุ่งนี้ซื้อผ้าคลุม แล้วเมื่อลืนก็เจาะหู ไม่น่านะ ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่นะ โอเค BIG big ใหญ่ LITTLE little เล็ก NEW อะไรอะ <laughs> New ใหม่ OLD old เก่ากับแก่ LONG long ยาว SHORT short สั้น ROUND round กลม SQUARE square สี่เหลี่ยม โอเค ได้เจาะหูแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูถึงฟิลไปเจาะหูที่ฟิลแล้วก็ไปที่โลตัส ไปซื้อผ้าคลุมกับกินไอศครีม โอเคนะ บ๊ายบาย